สวัสดีครับผม คลิปนี้พามาชม เป็นนี่นะฮะ เป็น เครื่องดนตรีนะฮะ เป็นอิเล็กโทรนคีย์บอร์ดมือสองนะฮะ ที่ราคาย่อมเยานะฮะ แบรนด์จากญี่ปุ่นนะฮะมือสอง นี่นะครับ ยามาฮ่านะฮะ ก็มีสภาพแล้วแต่สภาพนะฮะ อันนี้เขาจะเขาจะเขาจะทำไว้ว่าตัวนี้ X แล้วก็คีย์นี้ X นะฮะคีย์นี้ X X X ก็คือมันไม่ดังนะผมว่า นี่นะฮะ เป็นอิเล็กโทรนไฟฟ้าเนาะ นี่นะครับ เผื่อ คุณหนูๆที่กำลังหัดเล่นคีย์บอร์ดนะฮะยังไม่อยากซื้อของใหม่ นะหรือคุณพ่อๆที่จะซื้อให้ หนูๆแบบว่า เออไปเรียนเนาะ ไปเรียนดนตรี เริ่มต้นจากเรียนคีย์บอร์ดอิเล็กโทรนอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่อยากลงทุนเป็นแสนนะฮะหรือลงทุนหลายๆหมื่นเนี่ยลองมาอันนี้เป็นทางเลือกนะฮะ มาดูทางนี้ได้นะฮะ เป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะฮะนี่คาซิโอตัวใหญ่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะฮะ นี่นะฮะก็คือมาลองได้นะครับใครที่กำลังฝึกเล่นดนตรีโอตัวนี้ X เยอะจังนี่ก็เลยถูกนะฮะ สองพัน บาทเนี่ยมี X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  ก็คือว่าที่เขา test แล้วน่าจะไม่ดังนะฮะ X อันนี้ของอะไร คาซิโอนะฮะ รุ่นใหญ่ๆเลยนะฮะ นี่ฮะ เอ่อแป้นนะฮะ อันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ก็ไม่มี X เลยนะฮะ เจ็ดพันห้าร้อย ของยามาฮ่าด้วย ยามาฮ่านี้เป็นเครื่อง ได้มาตรฐานนะฮะดังพอสมควรนี่อันนี้ไม่มี X เลยนะฮะแถบนี้ เป็นไม้ด้วยนะฮะเป็นเคสไม้ใหญ่เลย โอ้ มีฝาปิดด้วยป่ะ อ่า มีฝาปิดด้วยนะฮะนี่ นะครับ โอ้โหตัวใหญ่เลยนะฮะ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะที่พูดค้างไว้ก็เผื่อ เผื่อยังไม่รู้นะฮะว่าจะเล่นจริงไหมนะฮะ เล่นเล่นนานไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่อยากลงทุนเยอะนะครับ ก็มาดูได้นะฮะนี่นะฮะอันนี้ ห้าพันห้าร้อย แต่ว่า ถ้ามีผู้รู้มาด้วยก็จะดีนะฮะมาลองนะหรือว่าถ้าพอเล่นเป็นบ้างแล้วมาลองดูนะฮะได้ได้เลยนะครับ นะฮะ ก็ประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลยนะฮะ อาจจะยังไม่อยากอยากแบบว่า ของใหม่อันนี้ สามหมื่นห้าพัน เลยนะฮะอันนี้เป็นเป็นตู้เลย นะฮะ คราวที่แล้วผมเคยมาถ่ายทีนึงนะฮะนานละเป็นปีละ วันนี้พามาอัปเดตนะฮะโอ้นี่เปิดออกมา อันนี้อาจจะยุบหน่อยนะคีย์นี้ ยุบบ้าง แต่ว่าเป็นตู้ใหญ่เลยวางดีๆ กระแทกปลั๊ก นี่นะฮะ มีที่เหยียบด้วยนะฮะที่เหยียบก็คือเบสนะ เป็นเบสด้วยตัวให้จังหวะนะครับ อันนี้เป็นชุดใหญ่นะฮะชุดใหญ่ๆก็คือเนี่ย วันนี้พันบาทเองเหรอ พันบาท ตัวของอะไรเนี่ย ยามาฮ่า ยามาฮ่านะฮะพันบาทเอง แต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีสายไฟเออครับ นะฮะ สินค้าไม่พร้อมใช้นะฮะต้องซ่อมสินค้าขายตามสภาพเนี่ย ถ้าขายตามสภาพก็ไม่ต้องทดลองนะฮะเขาบอกอยู่แล้วว่าเสีย นะครับเอาไปซ่อมเองนะฮะ หลายแป๊ดเลยนะโอ้โหนี่กี่คีย์อยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ กี่คีย์เยอะ คีย์ละเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบก็ไม่ใช่ ผมนับไม่ถูกเลยนะฮะกี่คีย์ นี่นะครับ ทางนี้จะเป็นใหญ่ๆนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบเล็กๆก็มีนะฮะแบบพกพา นะครับ อันนี้จะเป็นตัวตั้งโต๊ะใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยฮะเป็น ตั้งโต๊ะใหญ่ๆนะ หกพันห้านะฮะตัวนี้ มีหลายยี่ห้อเลยนะ สภาพก็คลาสสิกน่าดูเลยนะ เอ่อเก่ามั่งใหม่มั่งแล้วแต่สภาพนะเอาไปเช็ดเอาเช็ดกันเอานะฮะ นี่นะฮะห้าพันห้า ส่วนใหญ่ก็จะมีคาซิโอยามาฮ่านะฮะไอ้ยานี้คาซิโอรุ่นใหญ่น่าดูเลย ผมก็เล่นเป็นนิดหน่อยนะไม่เยอะ ไม่ใช่มือคีย์บอร์ดนะฮะ เอ่อพอกีตาร์คือหัดกีตาร์มาฮะสอนลูกเล่นกีตาร์ คีย์บอร์ดก็ส่วนใหญ่กด กด กดเป็นทำนองให้ลูกๆนะฮะ นี่จะเป็นชุดใหญ่ๆหน่อยนะฮะ มีพวกฝาปิดอะไรด้วยมีฝาปิด ก็เปิดฝาไว้โชว์นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูบนชั้นที่แบบว่าเออราคาย่อมเยาเอ้ยอันนี้อันนี้ก็ชั้นหนึ่งฮะมีเยอะเลยนะฮะคีย์บอร์ดมีเยอะจัง นี่ก็อีกชั้นหนึ่งเยอะมากเลยนะฮะอันนี้จะเป็นตัวใหญ่นะอนุของเทคนิคเหรอ อ๋อคือทางนู้นนี่ของเทคนิคนะฮะตัวทางนู้นนะที่เดินผ่านแล้ว เพียบ ก็ตรงชั้นเนี่ยก็ราคาประมาณสี่ห้าพันห้าหกพันนะฮะแล้วแต่สภาพแล้วแต่ตัวเนาะ ของใหม่น่าจะหลายหลักหลายหมื่นเนาะ คิดว่านะฮะยี่ห้อต้องดูยี่ห้อด้วยนะฮะ อ่าอันนี้นี่ของยามาฮ่านะฮะอิเล็คโทน นี่สองพันห้านะครับสองชั้นเลยนะ สองชั้นมีฝาปิดด้วยอ่ะ เออ อิเล็กโทนยามาฮ่า สองพันห้า มีฝาปิด นะครับ มีตุ่มเพียบเลยนะฮะ <coughs> ขออภัยนะฮะ มีตุ่ม โอ้ย ปรับไม่ถูก ชั้นเดียวก็ยังเล่นไม่หมดแล้วนะฮะอันนี้สองชั้นนะครับ มีฝาปิดด้วยนะฮะ สองพันห้าร้อยบาทเองอะของยามาฮ่า ถูกถูกหลาย อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะฮะสองชั้นเหมือนกัน อิเล็กโทนของยามาฮ่านะฮะ มาลองได้เลยนะฮะใครที่เล่นมือเป็นมืออิเล็กโทนมือคีย์บอร์ดเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยนะฮะถ่ายให้ชมเนาะ มีตุ่มเพียบเลย ก็คือเซตเสียงนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวเล็กๆนะฮะตัวละประมาณราคา สองพัน กว่าบาทพันกว่าบาท พันห้าร้อย อะไรเงี้ย สองพัน กว่าบาท เนี่ยห้าร้อยก็มี นี่ห้าร้อยตัวเล็กนะฮะตัวนี้ห้าร้อย เนี่ยคือสำหรับ คุณหนูๆนะฮะที่กำลังเริ่มหัดเรียนหรืออะไรเงี้ยเนี่ยซื้อไปให้เรียนได้นะฮะ เนี่ย เอ่อต้องมาลองเสียงเอานะฮะหรือพาคุณครูหรือพานักดนตรีมาลองก็ได้นะฮะหรือถ้าเกิดคุณหนูพอพอรู้เรื่องพอเล่นได้ก็ให้มาเลือกเอาก็ได้นะเอาที่ชอบ นะครับ เครื่องดนตรีนี้มันต้องที่ชอบนะฮะ คือประมาณว่าต้อง ต้องคนเล่นต้องชอบอ่ะเหมือนรถอ่ะ คนขี่ต้องชอบนะฮะ เหมือนกันต้องพาคนเลือกมาเล่นอย่างเช่นบางทีโอ้ชอบสีนี้ สวยมากนะฮะ เล่นแล้วมีความสุขนะครับ คือถ้าเกิดได้ของที่ไม่ชอบนะฮะไม่ได้มาเลือกเองบางทีอาจจะไม่ค่อยอยากจะเล่นนะฮะเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เลิก แต่ถ้าเกิดได้มาเลือกเองนะผมว่าโอ้โหแบบนี้ตัวนี้สวยพันเดียวพันเดียวนะฮะตัวนี้ ออกมีครีมมีลำโพงสีฟ้าเนี่ย อันนี้ก็คือเล่นลำโพงได้เลยนะมีลำโพงออก ออกเสียงเล่นที่บ้าน นะฮะไม่ต้องต่อแอมเพิ่มนะ มีปกติก็มีลำโพงอยู่แล้วนะคีย์บอร์ดมีลำโพงระดับหนึ่งสามารถ เล่นได้เลยใส่ถ่านเล่นอะไรอย่างเงี้ย บ้านผมก็ใช้ยามาฮ่าเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ เออน่ารักน่ารักนั่นเลยนี่โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเล็กๆนะฮะหิ้วพกพาได้ ผมไม่แน่ใจเขามีกระเป๋าให้หรือเปล่านะฮะอาจจะต้องมาถามนะครับ ตอนซื้ออาจจะมีกระเป๋าแถมนะฮะถ้ามันมีนะ แต่ที่ผมเห็นส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋ากีตาร์นะกระเป๋ากีตาร์กระเป๋าเบสแต่กระเป๋าคีย์บอร์ดผมไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามีให้ไหมนะต้องลองคุยกับทางร้านเอานะครับ ทีถ้าเกิดมาซื้อพันหนึ่งแล้วขอกระเป๋าด้วยอาจจะไม่ได้นะ แต่ถ้าซื้อราคา พันห้าแล้วไม่ไม่ต่อราคาเขาอาจจะได้กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแถมแทนนะ <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่ากระเป๋ามีหรือเปล่านะฮะ โหนี่พันเดียวนะเนี่ยตัวใหญ่ขนาดเนี้ย แต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่า เอ็กซ์ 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 ก็คือประมาณเจ็ด fret หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด fret เจ็ด เจ็ด เจ็ดคีย์ที่เล่นไม่ได้นะฮะมีคีย์ sharp ด้วย เพราะนั้นก็อาจจะไปซ่อมได้นะฮะมี มีเพื่อนที่บ้านนะฮะเพื่อนแถวบ้านซื้อไปให้ลูกเล่น มันเป็นอย่างนี้ฮะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ พันเดียวเขาซื้อนะฮะแต่แล้วเขาเขาก็ไปถอดข้างหลังล้าง เอาแอลกอฮอล์ล้าง contact ปรากฏว่าใช้ได้นะฮะใช้ได้เลย เสียงดีเลยนะฮะ อันนี้ก็ต้องมีความรู้แบบว่าคือเขาล้างได้เขามองแล้วว่าโอเคเขาเขาสามารถซ่อมได้นะฮะ ถือว่าคุ้มเลยว่านี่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 ลายการ์ตูนนะครับ พันเดียวนะฮะ ถ้าเกิดบางทีคุณหนูหนูอยากจะ ของคาซิโอนะฮะ อันนี้อยู่บนชั้นนะผมต้องถ่ายเอียงๆเงี้ย นี่นะครับ โหสีสันสดสวยเชียว เนี่ยคุณหนูหนูน่าจะชอบนะถ้าเกิดสมมติเริ่มกำลังหัดเล่นนะ ยังไม่อยากลงทุนหลายๆหมื่นนะฮะ เพราะว่า กลัวว่าจะเล่นได้ไม่นานนะฮะ ก็ลองเป็นทางเลือกนะฮะมาชมได้มาชมดูก่อนได้นะฮะ พันเดียวแล้วลองไปเล่นดู นะฮะถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วโอเคนะว่าเอาแน่แล้วเว้ย นะครับ สงสัยเอาแน่งานนี้ ซ้อมขยันซ้อม อาจจะอัปเกรดให้นะฮะ ตัวดีๆกว่านี้หน่อยนึงนะแต่ว่าอย่างเงี้ยของคาซิโอเลยนะฮะของคาซิโอญี่ปุ่นเลย ภาษาญี่ปุ่นไปแปลเองนะครับ นี่ฮะ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะดนตรีไม่มีภาษาหรอกผมว่า กดกดปุ่มไปเดี๋ยวก็รู้เองนะฮะว่าเสียงนั้นเป็นเสียงอะไรมีแต่เสียงนะฮะ เดี๋ยวก็จะชำนาญเองฮะตัวเลขนะฟังก์ชันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฟังก์ชันที่ร้อยเสียงอะไรนะฮะ บางทีเราจำไม่หมดหรอกฮะแทงโก้แบมโบ จังหวะโซลจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราจำตัวเลขได้ว่าเราเคยเล่นจังหวะที่ยี่สิบเงี้ย นะจังหวะยี่สิบจังหวะนี้ตึงเตาะตึงเตาะอย่างเงี้ยจังหวะล็อกเงี้ย จังหวะที่เก้าสิบเก้าอย่างเงี้ย ก็จำตัวเลขเอานะฮะไม่ต้องจำภาษาหรอก บางทีนะฮะกดตัวเลขเอาอย่างเดียวเลย ผมก็จำไม่หมดนะฮะบางทีทำจังหวะให้ลูกตอนซ้อมดนตรีเนี่ย ลูกซ้อมกีตาร์ผมก็ทำจังหวะให้ผมไม่ได้จำหรอกนะฮะว่าล็อก rock and roll ล็อกอะไรผมจำมาหกสิบเนี่ย หกสิบเป็นเสียงอะไรเสียงนี้เสียงนี้ผมก็จดไว้นะฮะ ประมาณนี้ฮะ นั้นตัวเลขดนตรีไม่มีภาษานะฮะเป็นภาษาเดียว ก็คือภาษาดนตรีนะฮะ ทุกคนสามารถเล่นได้นะฮะ นั้นเราถึงฟังดนตรีภาษาต่างประเทศได้นะฮะเราแปลไม่ออกก็จริงแต่เราใช้ภาษาดนตรีฟังนะฮะ ก็คือ ฟังจังหวะฟังทำนองแล้วก็ฟังเครื่องดนตรีนะฮะ นี่สีส้มสวยเชียว น่ารักจังอะ พันเดียวนะฮะ ของคุณหนูหนูได้สีฟ้าเนี่ยฮะมีหมดเลยนะสีฟ้าสีอะไรโอ้เขาวางเรียงกัน ต้องพาหนูๆมาเลือกดูนะฮะแล้วก็เอามาลองดูอยากได้ตัวไหนนะ โอ้โหนี่โน้ตเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นอีกต่างหาก แต่จริงๆนะฮะโน้ตภาษาญี่ปุ่นไม่สำคัญหรอกนะฮะว่าจะเป็นโน้ตอะไรขอให้เป็นตัวตัวนี้คู่ตัวนี้โดเรมีแค่นั้นเองนะฮะ C D E นะฮะ นี่ฮะโดอยู่ตรงนี้โดอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือสองขีดสองขีดตรงนี้นะฮะนี่คือเสียงโดนะฮะอันนี้คือ sharp โด sharp นั้นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือโดนะฮะ T ขีดขีดอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหม จริงๆภาษาดนตรีนะฮะไม่มีเป็นภาษาพื้นเมืองนะฮะมีแต่ภาษาดนตรีคือโดเรมีนะฮะ ฮะเราจำบ้างตรงนี้ก็คือนี่เนี่ยตรงเนี้ยคือคือโดอยู่นี้ก็ได้แล้วนะฮะ นะอิเล็กโทนยามาฮ่านะครับ เยอะเลยนะฮะมาชมกันได้นะครับ เอ่อ มีหลายราคานะฮะมาเลือกมาลองกันได้เลยนะครับ สวยๆนะฮะ นี่นะครับอยู่ที่คิงไกนะฮะเดี๋ยวผมปักแผนที่ไว้ให้นะฮะ หรือเขามีขายออนไลน์ด้วยฮะแต่ออนไลน์เนี่ยเราไม่ได้ลองนะฮะ อาจจะให้เขาลองให้ดู แค่นั้นเองนะบอกงบประมาณบอกรุ่นบอกราคาไป เขาก็ลองให้ดูนะฮะแต่ว่าไม่เหมือนกับที่เรามาลองเองนะฮะ ตื่นเต้นกว่านะฮะพาหนูๆมาลองเขาได้เห็นได้สัมผัสนะฮะ นี่นะครับ